สวัสดีครับวันนี้มี รถอันนี้นะครับ เข้าใหม่นะครับ อันนี้เอามาแยกอะไหล่นะครับ อันนี้แยกอะไหล่เป็นสตาร์ด้านะครับ เครื่อง 2005 โบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดู รอบๆคันครับ สภาพก็ กลางๆก็ไม่ ต้องแยกอะไรอย่างเดียวครับ สภาพนั้น ดูภายในครับ นี่ครับภายใน กระบะก็ผุครับ ผุแล้ว อ๋อพื้นใช้ได้ พื้นโอเค อันนี้ผุ อันนี้แยกอะไหล่เอาพวกอะไหล่ไปใส่คันอื่นนะครับ ราคาได้มาก็ 15,000 ไม่คอนเทนต์นะ 15,000 จริง ลากมาอีกต่างหากครับ แล้วก็มีผุมีอะไร ตามสภาพตามราคา ให้ดูเครื่อง อันนี้เครื่องครับ เครื่องเป็น 4D56 เทอร์โบครับ แต่เครื่องนี้เป็นเครื่องนอกครับ ตัวเดียวไอ้บล็อกตัวเดียวกันกับ 4D56 นะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนเครื่องมาแล้วมันไม่ลงเล่มนะครับเขาก็เลยไม่ได้ต่อภาษีแล้วก็เลยขายเป็นซากมาครับ เครื่องครับคุณ ตีมาเป็นฮุนไดครับ ฮุนได D4 BF นะครับ แต่หน้าตาก็คือ 4D56 Turbo ชัดๆเลยครับ นี่ครับ Power ครับ Power ชุด Power ครบ เราก็จะเอาพวกอะไหล่พวกชุดแอร์ชุด power ต่างๆนะครับ ไปใส่คันอื่นครับ นะครับ คุ้มไหมครับ 15,000 เครื่องติดได้ ครับ ประมาณนี้ครับ ถูกหรือแพงครับ ซื้อได้มา 15,000 แต่ว่าล้อแม็กเจ้าของแล้วเข้ามาถอดเอาคืนครับ ที่เหลือก็นั่นแหละครับ แยกอะไหล่ครับ ก็บางทีน่าจะแยกอะไหล่ทั้งหมดแหละครับ แต่เดี๋ยวไอ้พวกจะเอาอะไหล่ไปทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ รถ 15,000 จากคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ พามาดูรถพวกเข้าใหม่เฉยๆครับ สวัสดีครับ